เอาทอง ปล่อย บอกให้ปล่อยไง ทอง
ปล่อยนะ
เกิดพ่อเข้าใจผิดครับ
หยุดนะ
คิดว่าลูก
เลยพ่อ อะไรไม่ทำ
มีชู้กับเมีย
เป็นเรื่องไปแล้วล่ะ
แต่ฉันไม่ได้ทำ
นี่ของบิดาใหญ่กล้าดีใจสัตว์มาสิงอดสูง ชายลูกบากามล้วนรามเบียกุง ชาชั่วเล่นชูชั่วช้า
ไม่จริง
ช่างแสบสัน สันดานเสื่อม ยิ่งอยู่ยิ่งเอื่อมละอาง
ฟังใช้ก่อนเสด็จพ่อ
อย่าไปฟังนะพี่คะ
ฉันไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรนะ
ดีนะช่วยทันไม่งั้นเสียท่า แต่ถูกแม่ฆ่า ข่มขืนทำตายยิบ ยิ้มยืนทั้งหาวทั้งหืน ตัณหา ไม่อยากพ้น เมียกลัวสุดขีดเกือบโดนลูกฉีดยาทาง
ทำไมต้องทำแบบนี้สิงห์ทอง
ลูกหลิกพลิกล็อกอีกช็อกกรี
อย่าไปที่นะ
ร้ายจริงนะอีแต่หลอ
แต่หรอแต่หรอ
โกหกพลังผูเป่าหูพ่อ
แล้วหรอ
ขอก็พนอ หนักหนา เมื่อจอแผ่นดิน สิ้นพระเดชช่างหน้า สังเวช บิดา
ปากดีนะ
โดนอีกแล้ว
เสด็จพ่อพูดจาไม่รู้ฟัง
ตกสัก
บอกฉันไม่ได้ทำ บอกเขาไม่ได้ทำก็ไม่เชื่อ
ไอ้เจ๊จะตาย
โอ้เบาอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย
มันเก็บกด
ผู้หญิงถึงหลอกเอาเงินอยู่เรื่อย
เฮ้ย
ก็เพราะหูเบาเช่นนี้ไง
มันกลัวมันจะ โถ มันก็ไปทำมันดิ
โอ้ โห
สงสารมัน
ไอ้นี่ก็ห่วงเมียเหลือเกิน
มันอยู่อีกไม่กี่ปีมันก็หมดอายุไขแล้วจะไปทำมัน
คนไม่ใช่ยุงไอ้เวร
ผมฉันไม่ได้ทำ คนไม่มีจิตใจต่ำ ก็ทำซ้ำเช่นกับพวกของนาง ถ้าพระบิดาไม่เชื่อ ก็ถามดูเถิด บุรุษสองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์
อายุธ
ให้เขาเล่าให้ฟัง จะได้ตาสว่างเสียที
เรื่องเราเป็นยังไง
อ้าวเชิญคุณประยุทธ์ปราศัยครับ
เรื่องราวเป็นงี้พะยะค่ะ
นี่
คือ พวกท่านสิงห์ทองเนี่ย ส่งพระบรรทมอยู่ในห้องดีๆ
มือไม่ต้องพูดอย่างเดียวมือเฉยๆ
เมียของพระองค์ไม่รู้มาจากไหน มาหาเจ้าสิงห์ทองมาขอความรักปลุกปั้มสิงห์ทอง
มือไม่ต้องมือ
เป็นความจริงเหรอ
เจ้าพี่
อายุ
เจ้าพี่คะ
เข้าใจเปล่า
นะ
โอมเพียง
เฮ้ย นี่มึงพูดอะไรอ่ะ หลักฐานก็ไม่มี มีแต่คำพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ดิคะ ไม่มีหลักฐาน
มันไม่แน่นข้าไม่เชื่อเว้ย
ถูกต้อง
นี่คือคำให้การจากเจ้าคณะจังหวัดมึงยังไม่เชื่ออีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย ลิเกหัวล้านไม่ใช่พระ
เดี๋ยวต่อหัวเดี๋ยวถามดุมันนนที่ต่อหัวเท่าไหร่วะ
ไอ้ปากเหี้ย ขอได้จึก
เดชะ
นะ
ก็หม่อมรู้ ก็หม่อมเห็น แต่อยู่ที่ว่ากระหม่อมจะพูดหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่กระหม่อมเองจะพูด
มึงพูดมา
ดึกเนี่ยมืดไหมมืด
มืดดิ
มืดใช่ไหมมืดจะทำไงนอนไหม
นอนนี่
นั่นไง นอน ก็นอนเนี่ยสามคนในห้องนอนไหม
ก็นอนสิ
นอนใช่ไหมก็ง่วง19 นาฬิกา
เออทำไม
1 ทุ่มอ่ะ
ทุ่มหนึ่ง
นั่นไง เป๊ะเลย1 ทุ่ม นี่ฟังกูดิ1 ทุ่มแล้วสามคนนอนสามคนมี6 ขานอนเนี่ย6ไหม
ใช่
เคยเดินมาก็เห็นป่ะ6 ขาแหละ
รู้
เดินเลียงมาเนี่ย6 ขา
อืม
กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง
เล่นไปเลยพรุ่งนี้เราไม่มีงาน
1 ทุ่มนอนปุ๊บเอาคิดใช่ไหมสามคนใช่ไหม1 ทุ่มไหม
หนึ่งทุ่ม
นั่นไงเข้าล็อกไหม
เข้าล็อก
เริ่มอ๋อแล้วเริ่มอ๋อแล้ว
เออ
นอนหลับตอนนี้หลับแล้วสนิทแล้ว
อ่าฮะหลับตอนทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งหลับแล้ว ตื่นมาอีกทีอ่ะ5 โมงเย็นแล้ว
เฮ้ย ในกลางบ้านป้ามึงเดินถอยหลังไอ้เวร
มันหนักเข็ม มันหนักเข็มมันก็ตีกลับไงแต่จริงๆแล้วมัน3
เออ
ทุ่ม
3 ทุ่ม
อ่ะใช่ไหม
แล้วยังไง
3 ทุ่มก็ยังนอนอยู่3 คน
อ่าฮะ
แต่6 ขา
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มึงจะเล่าทำไม
ทำไมเจ้าภาพเขาไม่บ่นพรเทพวะ
ขอเนื้อสิ
พอนอนปุ๊บ4 ทุ่มมาแล้วเอ้า8 ขาแล้วตอนนี้
แปดขา
8 ขาก็บอกเอ้าพอ8 ขาปุ๊บเอ้าพอ8 ขาทีนี้เล่น2 วงเลย
อะไรเนี่ยไอ้ดังมีสองวงแล้วมันไม่ใช่แล้ว
นอนอยู่3 คน6 ขา
หกขา
1 ทุ่มอ่ะ
1 ทุ่ม พอ3 ทุ่มปุ๊บ
8 ขา
แปดขาเลย
เอ้ามาจากไหนเอามาจากไหน
ตายแล้ว
มาจากใครนั่นล่ะ
มันจะใครอ่ะ
เมียพองแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยแต่
เป็นความจริงเหรอยาว
เจ้าพี่ โอมเพียง
ไอ้บัตร
เอาเลย ยาวเมียกู
ก็ใคร
เมียกู
อะไรเนี่ย
ชัดเลย8 ขา
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้นกูเชื่อเมียกูคนเดียว
สุดยอดมาก
หยิบดาบไป
ฉาฉานมาก
แล้วฆ่ามันทันทิ้งเสีย
อ้าว
ใช่
ท้าแล้ววิ่งหนีไอ้นี่
เดี๋ยวเมื่อเจ้าท้า รอก่อน
เสร็จพี่
เสร็จแม่
ช่วยด้วย
หยุดทีนี้นะ ให้หยุด
ได้ยินเสียงลูกร้องขอความช่วยเหลือรีบไปดูครับ
สิงห์ทองลูกแม่ เสร็จพี่หยุดนี้นะ หม่อมฉันไม่คิดเลย ว่าเสด็จพี่จะหลงเมียได้ขนาดนี้ แล้วนี่มันอะไรกันความมีดความไม้จะมาฆ่าลูก มันเรื่องอะไรเพคะ
สิงห์ทอง ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หมายจะเอาลั่นทมทำเมีย แบบนี้ลูกเธอผิดไหม
เสด็จพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าเคยรับสั่งกับหม่อมฉันไว้ว่าอย่างไร คนปางล่างห้ามขึ้นไปยุ่งกับคนปางบนส่วนคนปางบนก็ห้ามลงมายุ่งกับคนปางล่างแต่วันนี้เรื่องมันเกิดที่ปางล่างนะเพคะ
โอ้
หม่อมฉันถามหน่อย ว่าถ้าคนปางบนมันไม่ลงมายุ่งมันจะเกิดเรื่องได้ยังไงเล่า
ตาย เจ้าพี่แต่เมื่อกี้พระพี่นางก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์พูดแบบเนี้ยแต่ว่าเข้าข้างด้วยตัวเองแม่มันเป็นยังไงลูกมันก็คงเป็นแบบนั้นเชื้อไม่ทิ้งแถว
จ้า
เสด็จพี่จะไม่เชื่อหม่อมฉันก็ไม่เป็นไร แต่ชีวิตสิงห์ทอง หม่อมฉันขอไว้เถอะเพคะ
เดี๋ยวเราจะไต่สวนกระบวนความเรากลับไปก่อน สิงห์ทอง ถึงยังไงก็แล้วแต่ เรื่องนี้เจ้ามีความผิด พ่อจะฆ่าเจ้า ก็จะตายเสียเปล่าๆพ่อให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง นำม้าหนึ่งตัว โทนหนึ่งเล่ม ไปตัดหัวเสือแทนมาให้พ่อ ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ไอ้ยาว
พะยะค่ะ
มึงตัดหัวสิงห์ทอง เอามาให้กู
พ่อ ยังไม่เสร็จอีกแล้ว และลูกตัวเองแท้ๆทำมากับมือเกิดจากความรัก
พ่อไม่นึกเลย
ไปฆ่าเขาทำไม
ว่าเจ้าจะหน้ามืดตามัวแบบนี้
เขาไม่รู้เรื่องเกิดจากเมียตัวเอง
คำสั่งสอนของพ่อ มันไม่มีความหมายเลยได้ยังไง
ผู้ชายมันใช้ได้หรือไง
ทำไมเจ้าทำแบบนี้เฮ้ย
ลูก
โอ้โหอะไรมึงพิลี้พิไรอะไรมึงเนี่ยฮะ
กูไม่เกี่ยวนะ
ไอ้งามไส้
ฆ่าเขา
กูใช้ลูกกูไปกูไม่ได้ใช้คุณพ่อคุณแม่มึงไป รู้เปล่า
ไม่ได้ใช้ตะเหลิมไป
ไปไม่ไหวแล้ว
เป็นไง
ไปแอบนั่งอ้วกตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เสด็จพี่
เหตุการณ์จะเป็นยังไงติดตามชมครับเสน่ห์นางโจร
สมควรอุทิศเมื่อคิดสะทุน ก็ต้องทำคุณไถ่โทษ ขยับเยืองย่างสร้างประโยชน์ ดำริพิโรธสั่งล่า เตรียมพร้อมผาดโผน ปราบโจรไพร หนทางยาวไกล อย่ากลัว กูยังเมตตา ให้ทวนกับม้าหนึ่งตวง รีบไปอย่าหัวชักช้า
พอขาดสติ ไม่ไตรตรองสั่งให้ สิ่งทองไม่ตาย เหตุใดใจดำทำได้ กระวนกระวายผวา ลงท่านนอนเนื้อเพราะเชื่อเมียน้อย ไม่ผิดสักหน่อย เลยนี่ โทษจังชี้แจงแจ้งว่าจี ช่วยหน่อย นะปีผาจา เต็มใจไปรบ ให้จบวาระ ด้วยอัศวะ ปรีดา
ผู้ชมครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป สวัสดีรับชม อัศวลีลาการควบม้า แบบฉบับน้องบูม อดิเทพเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแฟนๆผู้ชมทุกท่าน